น้องเซ็งนะคะ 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 นี่นะคะน้องเซ็งนะคะ
โอ้โห
ดิฉันพามาหาน้องเซ็งนะคะ
สวัสดีค่ะ
ไลฟ์สดคมชัดลึกค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
ไลฟ์สดคมชัด
ครับ
ค่ะ
ลึกค่ะ
คุณไม่ทักผิดคนแล้วใช่ไหม
สวัสดีครับ
ไม่ผิดค่ะน้องค่ะน้องเซ็งค่ะ
โอเค
เซนครับผม
คราวที่แล้วไปทักคนอื่นว่าเป็นเกรซกาญจน์เกล้าแต่ไม่ใช่
อ๋อ ทักผิดคนเหรอครับพี่
ใช่
มันเป็นมุกหนู
ก็เลย recheck
เอาลอง recheck ใช่ไหม
มันเป็นมุก
เออ
ใช่
ฮะ
recheck ว่าใช่
วันนี้มากับใครยังไงบ้างเซ็ง
วันนี้มาแบบพี่บิลลี่กำลังนั่งตรวจอยู่เลยครับผม
อุ้ยมากับแฟนเหรอ
เอามากับพี่แบบ
เอ้ย
ครับผมเพิ่งแบบกำลังตรวจเสร็จเลยฮะกำลังรอเข้างานเลยครับ
จั่วไหมคะจั่วไหมลูกสาว
เดี๋ยวน้อง ไม่จัว
จั่วไม่จั่วจั่วหนึ่งครับผม
อ๋อ เลิ
เดี๋ยวให้น้องเข้าไปพักในห้องนะ
ศ
ได้เลยครับขอบคุณมากนะ
คะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บิลลี่บิลลี่อยู่ไหนลูก
นี่บิลลี่อยู่นี
บิลลี่เดี๋ยว่รอบิลลี่บิลลี่
ใช่ บิลลี่หล่อมาก
บิลลี่หล่อมากแล้วก็หุ่นดีมากคุณผู้ชม
หล่อทะลุแมสไปเลย
ถูกต้องอันนี้คนดูเราล้านกว่าคนแล้วใช่ไหมคะพี่แบงค์
5,000 6,000
โอ้ คนดูเยอะมากคุณผู้ชม
ว้าวคนดูเยอะมาก
คุณผู้ชมหาเดี๋ยวเรามาดูน้องบิลลี่นะคะกำลังตรวจอยู่นะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะมี
นี่ ทุกคน
เราเข้าไปในหอประชุมเล็ก
โอ้
เรียนเชิญคุณบิลลี่ภัทรชนนอ่อนสะอาดนะครับขึ้นมาเป็นผู้เชิญรางวัลครับและเรียนเชิญคุณ Seng_wichai แซ่ฟ้านเป็นผู้เชิญช่อดอกไม้ครับ
ค่ะและขอเชิญคุณเอี่ยมศรีบุญหชัยรัตน์ผู้ช่วยประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเนชั่นกรุ๊ปไทยแลนด์จำกัดมหาชนเป็นผู้มอบรางวัลนะคะขอเรียนเชิญค่ะ นี่เรามาถึงรางวัลที่5แล้วนะคะ นักแสดงนำชาย
และเป็นรางวัลสำคัญด้วยนะครับ
ใช่
เพราะรางวัลนี้ จะแสดงให้เห็นว่าใครคือนักแสดงนำชายที่ยอดเยี่ยมที่สุดในรอบปีที่ผ่านมา ซึ่งต้องบอกว่าผู้ที่มีชื่อเข้าชิง สมควรทุกประการทุกคนครับ
ลุ้นแทนนะ
ลุ้นมาก
<laughs> ลุ้นแทนทุกรางวัลเลย
เอาละครับสูดลมหายใจลึกๆนะครับผู้เข้าชิงทุกท่านเพราะตอนนี้ชื่ออยู่ในมือของผมแล้วและบอกว่าเรื่องนี้ผู้ชายเล่นเยอะนะครับ Four Kings เพราะเป็นเรื่องของวัยรุ่น
ดิฉันชอบคอสตูมเขามากเลยนะคะ เท่มากๆ